สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับบรรยากาศการฝึกซ้อม Star Power U8 U9 U10 รวมกัน ช่วงแรกเป็นช่วงของ U9 ทีม A อยู่ในชุด M สีน้ำเงิน บุกจากซ้ายไปขวา ทีม B ชุด M สีส้มบุกจากขวาไปซ้าย บอลที่เจ้าโชว์เปิดสั้นๆมาที่เจ้ากัน เจ้ากันดึง โดนสกัดออกข้างไป บีได้ทุ่มเจ้ากัน ทุ่มไปที่กราฟิก กราฟิกเปิดไปที่กัปตัน กัปตันดึงไว้ยังไปไม่ได้เปิดกลับเข้าในมาที่กราฟิก โชว์ มนเปิดโด่งมา กันเก็บบอลนวัดโอ้ย ยังไม่ผ่านกัปตัน ไม่ผ่านเทนโฟ โดนเทนโฟโดนเบียด ล้มลงไปเสียฟาว ทีม B เสียฟาวให้ทีม A เทนโฟเปิด อุ้ยทันไหม โชว์ไหม ตรงนี้ เรียกว่าระยะทำการเลยแฮนด์บอลหน้ากรอบเขตโทษ จูเนอร์เรียกกำแพง3ตัว เทนโฟซัด โอ้ยชนกำแพงออกมา ซัดซ้ำอีก ซ้ำอีกโอ้ยดาบ3ไม่ได้ จูเนอร์บล็อกไว้ เทนโฟ ชิงสั้นๆกัน เทนโฟล็อก ซัด จูเนอร์สปอบออกมา อุ้ยกราฟิก เคลียร์ให้พ้นอันตรายไปก่อน ทีม A ได้ทุ่ม สนุกสนานกันไปเทนโฟทุ่ม กัน โชว์ ช่วยกันเล่น บอลอยู่ที่เจ้าเทนโฟ เลี้ยงยังไม่มีจังหวะอุ้ย ยังไม่มีจังหวะเข้าทำ กลับมาตั้งลำกันไหม โดนแย่งไปแล้วเจ้ากัปตัน ลากผ่าน เปิดเข้าใน เปิดเข้าในเรียบร้อยเสร็จเจ้ากันแล้ว บีขึ้นนำ1-0โดยเจ้ากัน ตั้งเล่นกันใหม่เซตเกมกันใหม่ทีม A เทนโฟ มาที่ภูผา ภูผาเปิดเข้าในมาที่เทนโฟ <laughs> เจ้าเทนโฟ โดนใบแดง ข้อหาชกต่อย กราฟิก ชนคานสนั่นหวั่นไหวนวัดกลับมาที่เจ้าโชซัดเลย ข้ามคานไปอีก น้ำมนต์เปิดโด่งมาอุ้ยเจ้าโชเก็บบอลนวัด โช บีได้ทุ่มโชว์ทุ่มไปนวัด ไม่ผ่าน ยัง ติดทีม A อยู่ โดนสกัดออกข้างไป บีทุ่มมากราฟิก ทุ่มใหม่กราฟิกทุ่มเล่นกันใหม่เซตเกมกันใหม่ กราฟิกซัดโอ้ยน้ำมนต์ปัดไว้ได้ มน เปิด โชว์เก็บบอล โดนแย่งไป กัปตันสกัดไว้ โจโบ เปิดเข้าในโอ้ยน้ำมนต์คว้าไว้ได้ ถ้าผ่านมือน้ำมนต์ไปน่าจะถึงเจ้าการเรียบร้อยอีก กัปตัน ปล่อยให้จูเนอร์ จูเนอร์สั้นๆมาที่กัปตัน กัปตันโอ้เปิดไปที่เจ้ากันบอลมันแรงไปหน่อย กัน ลาก ไปริมเส้นลากเปิดเข้าในอุ้ยกราฟิก มี3ตัวกราฟิกเทอร์โบ ลูกนี้น่าเสียดาย เทอร์โบเปิดกลับมาที่เจ้ากัปตัน ตันเปิดไปที่เจ้ากันเซตเกมไปทางกลับขวา ริมเส้นของขวาไป โอ้ยยังไม่ผ่านโดนแย่งไปเจ้ากัน บอลมาที่กราฟิกเก็บบอลได้ เปิดไปที่เทอร์โบ อุ้ยบอลมันแรงไปหน่อยบอลออกข้างไป เป็นลูกทุ่มของเอ เรียบร้อยเจ้ากัน บีขึ้นนำ2-0โชว์ โอ้โห เน่งเน่งโชว์บอก ระยะทำการ บีขึ้นนำ3-0โอ้โดนเจ้าโชว์แย่งไปอีกโฉบด้วยความเร็ว ซัดโอ้โห จิ้มด้วยหัวเกือกเข้ามุมแคบ
เฮ้ยเดี๋ยวกระเป๋าขี้ฟอง
อาจีเลยอ่ะ สีดำอ่ะ สีดำอ่ะ ของน้ำมนต์เหรอ เดือนเลยเหรอ
ไปเชียงใหม่เหรอ
วันนี้ตากัน วันนี้ตายายก่อนยายด้วย
ทำไมว่า
นี่นะ ดูกระต้นมัน
<laughs>
ไหนอ่ะ นั่นเป็นไงบ้างตา
ก็เป็นนักเตะเดินสาย มีสัจจะอยู่
ไอ้เจ็บเรื้อรังมันหายยัง
ต่อไปก็เป็น U10
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
มีประกาศเขาเอ่ยหน้า ได้
ปตองเหรอ
บอลที่เจ้าพร้อมไปที่เจ้าปกป้อง
ไอ้เดินสาย
โดนเจ้าทีแย่งไป
เดินหลายดีมาก
ทีเปิดข้างในมาที่ติวเตอร์ ติวเตอร์ดึงยังไม่ซัด เปิดไปที่ว่างบิ๊กไบ ไม่ทัน บอลแรงไปหน่อย
ใช่มันเป็นไม่ได้หรอก ได้แชมป์เตะจุดโทษเนี่ย ยิงไม่ โคตรดีเลยเหรอ
พร้อม
ไอ้เชียงใหม่เนาะ
เปิดมาที่ Audio IQ
เอาอย่างนี้ก็ไปดอยสุเทพเลย
เปิดเข้าใน IQ ติดเจ้ารอม สกัดมาไททัน
สนามไอ้ ดอยสุเทพ
ปั๊มบอลเงินเล่นต่อได้
ไปครับทำงาน
ไททันจะเปิดไปที่ปกป้อง ติวเตอร์เก็บบอล
ไอ้เบสไอ้
เปิดไปที่ว่างทันไหมเจ้าที บอลมันแรงไปหน่อย
นั่นแหละไอ้พวกซิตี้ไอ้เราเนี่ย มันป่ามันดีแต่มันชอบโผล่ มันแนวนางไง
ฮากี้สั้นๆมาที่เทนพัท ที่ไททัน พร้อม มาที่ IQ โอ้ยจะเปิดเข้าในให้ Audio IQ ซัดเลย กันเตอร์คว้าไว้ได้สบายลูกนี้ เปิดโด่งมา ไททันจะเอาบอลลงไม่ไปถึงมือเจ้าฮัก คิวเก็บบอล ดอมเคลียร์ออกไปก่อน ออดิโอ ล็อกเปิด เป็นลูกเตะมุมของทีม B ทีม A อยู่ในชุด เสื้อสีขาว ไม่ใส่เอี้ยมรอบนี้ ทีม A ชุดเสื้อสีขาวบุกจากซ้ายไปขวา ทีม B เอี้ยมสีส้มบุกจากขวาไปซ้าย รอมเปิดมาอุ้ยโดนเจ้าพร้อมโฉบแย่งบอลไปที่ออดิโอเด้งเงงเอ้ยเรียบร้อย บีขึ้นนำ1-0โดยเจ้าออดิโอ
บอลออกไปแข่งแล้วเต็มใหม่ตำรวจ
ติวเตอร์ซัด อุ้ยฮักกี้ปัดไปได้ลูกนี้ ปุดวิด ลูกเตะมุมของ A บิ๊กไบ บิ๊กไบเปิดอุ้ยไม่มีใครออดิโอคนเดียวแล้วไม่มีเพื่อนแล้ว ต้อง โดนสกัดออกข้างไปเดี๋ยวเจ้าติวเตอร์ ปกป้องทุ่มมาที่ออดิโอ ออดิโออุ้ย โดนเสียบโดยเจ้า ติวเตอร์ ทีม B ได้ลูกฟรีคิก ระยะทำการของเจ้าออดิโอ ตั้งเล่นขึ้นมาใหม่จากประตู แบนเนม เปิดไปที่ดรอมเบิ้ล สเกลจะไปไม่ผ่านไททัน บีได้ทุ่ม คิวทุ่มไปที่เจ้าพร้อมเบิ้ลมาไอคิว เล่นต่อแบนเนมกระดกข้ามมาบิ๊กไบ บีได้ทุ่ม ไอคิว ทุ่มไปที่ว่างพร้อม ยังได้อยู่ ออดิโอเก็บบอล ปกป้องมา ดึงแย่งไม่ผ่านติวเตอร์ พร้อมซัดเลย พร้อมดึงกลับหลังก่อนไปที่เทนพัท เทนพัทเปิดไป ปกป้องโอ้ยจะไปทางแคบยังไม่ผ่านเจ้ารอม บีได้ทุ่ม ปกป้องทุ่มมาออดิโอ โอ้ยโดนดอมสกัดมา กันเตอร์คว้าไว้ได้ เปิดเล่นบอลเร็วโด่งไปสเกลอุ้ยลูกนี้เอาบอลลง พลาดไปหน่อย ยังไม่นิ่งพอ ฮักกี้สั้นๆมาที่ไอคิวเบิ้ลด้วยพร้อม ทันเปิด ออดิโอ เดี๋ยวเปิด ทันไหมปกป้อง ไม่ทันบอลมันไวไปหน่อย มืดนะ มืดนะ
เรื่องมานี่นะ
มันรู้เวลา
โอ้หายแล้วเหรอ
ไปที่นาวา เปิดมาสเกลไม่ทัน เป็นลูกเตะมุมของทีม A ต้นน้ำทุ่มมาติดเจ้าที ทีม A ได้ทุ่มดอม ทุ่มไกล พร้อมเปิดมาฮิวโก้ ฮิวโก้เปิด ไอคิวไปทางแคบลูกเก่ง ล็อก ไปทางแคบ ฮักกี้ขวาไว้ก่อน บอลข้ามหัวไปหมดไปถึงกันเตอร์ เปิดเลียดมาที่เจ้าที ส่วนเจ้าพร้อมเก็บบอลเปิดไปฮิวโก้ โอ้ย ไอคิวทุ่มมาฮิวโก้เบิ้ลกลับไปไอคิว ไอคิวไปทางแคบ ยังเคลียร์ไม่ออก ฮิวโก้เก็บบอลเปิดไอคิวซัดโอ้ยกันเตอร์ปัดออกมา เป็นลูกทุ่มของบีไอคิวทุ่มมาที่ฮิวโก้ ดอมสกิด ออกข้างไปเป็นลูกฉลับ เอได้ทุ่ม ที่ ลากเปิดไม่ผ่านเจ้าพร้อม ไอคิว มาช่วยเล่นภูมินเปิดไปที่ว่างไม่มีใคร ถึงมือเจ้าฮักกี้คว้าไว้ได้ ฮักกี้เปิดโด่งมา รอมเอาบอลลง พร้อมภูเขาช่วยกันเล่น บีเสียแฮนด์บอลให้ทีม A ที่ รอมาเปิด ให้กองหลังเปิด กองกลางกองหน้าขึ้นไปทำเกม โอ้ยลื่นไปหน่อยเจ้าดอม ดอมไป ได้ไหม พร้อมเก็บบอล เปิดมาที่ไอคิว ไอคิวลาก ผ่าน อุ้ย ไอคิวซัด มุมเสียบคานเข้าไป บีขึ้นนำ2-0 เปิด ติวเตอร์ซัด โอ้ยชนคาน สนันวันไหวฮักกี้เกือบ ภูมินเปิดไปที่ติวเตอร์ติวเตอร์ล็อก ฮักกี้เปิดมาที่ไอคิว ไอคิวโอ้โห เปิดเข้าใน ฮิวโก้โดนประกบสอง อาวาสกิดออกข้างไปก่อน เอาชัวร์ภูเขาทุ่มมาที่ฮิวโก้ ฮิวโก้ซัดโอ้ยวันเล่ ติดเจ้ารอมออกข้างไปได้ลูกทุ่มอีกครั้งบี ภูเขาทุ่มมาฮิวโก้ ภูเขาเข้าในไอคิวเข้าขวาไม่ได้ต้องเข้าล็อกเข้าซ้ายซัดเรียบร้อย สำหรับวันนี้ก็ หมดเวลาเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมในไลฟ์สดแล้วก็ติดตามรับชมย้อนหลังครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ